คุณเคยเห็นรัฐบาลไทยยุคไหนที่ใจถึงขนาดนี้ไหมล่ะครับ ยุคที่รัฐมนตรีพาณิชย์บินไปโกยเงินเข้าประเทศแบบไม่พัก หันหลังให้กับคำขู่ของมหาอำนาจ และยุคที่นายกไทยกล้าตัดสายทิ้งผู้นำระดับโลก เพราะไม่อยากฟังคำแก้ตัวเรื่องอธิปไตย นี่ไม่ใช่หนังแอคชั่น แต่นี่คือประเทศไทย สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังตื่นจากหลับใหล และประกาศศักดาว่า เราไม่ใช่หมูในอวยของใครอีกต่อไป เมื่อมืออาชีพคุมเกมเศรษฐกิจเลิกง้อจมูกฝรั่งหายใจ ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนนะครับ ที่ทั่วโลกต่างผวากับกำแพงภาษี สามสิบหกถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโดนัลด์ทรัมป์ นักการเมืองไทยหลายคนนั่งหน้าซีด แต่มีหญิงแกร่งคนหนึ่งครับ คุณศุภจีสุธรรมพันธ์ที่มองข้ามช็อตไปไกลกว่านั้น คือตั้งแต่ที่ท่านยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ท่านเคยลั่นวาจาที่เป็นจุดเปลี่ยนไว้ว่า ทำไมไทยต้องตระหนกกับภาษีของอเมริกาด้วย ทำไมเราไม่หาตลาดใหม่ ถ้าเราทำแบบนี้มาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว ประเทศไทยไม่ประสบปัญหาเช่นทุกวันนี้ คำถามนี้นะครับ มันโคตรแทงใจดำของนักการเมืองรุ่นเก่าเลยทีเดียวครับ ที่คิดได้แต่ทำไม่ได้ หรือไม่คิดที่จะทำเพราะห่วงผลประโยชน์ที่ซับซ้อนของตัวเองกันแน่ ซึ่งมาในวันนี้เมื่อท่านเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์ภายใต้รัฐบาลของนายกอนุทินชุดนี้ ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าคนทำงานจริงเป็นอย่างไร สองเดือนกับ สิบสาม ประเทศมันคือสถิติที่บ้าคลั่งมากนะครับสำหรับการทำงานราชการ คุณศุภจีและทีมงานทำตัวเป็นเซลแมนทีมชาติ ที่ได้บุกตะลุยไปทั่วโลกเพื่อเปิดประตูการค้าใหม่ๆในตะวันออกกลางแอฟริกา และละตินอเมริกา ซึ่งผลลัพธ์ก็คือเงินไหลเข้าประเทศทันที สินค้าเกษตรและ เอส เอ็ม อี ของไทยมีที่ระบายออก นี่คือการสร้างกรอบป้องกันทางเศรษฐกิจที่ทำให้ไทยมีเงินเต็มกระเป๋า และเมื่อเรามีเงินเสียงของเราก็ดังขึ้นใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างจากคณะรัฐบาลยุคก่อนๆเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นว่าเดินทางไปแต่ต่างประเทศเยอะแยะมากมาย เพื่อไปคุยการค้าแบบนั้นแบบนี้ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าไปแล้วมันต้องได้ผลลัพธ์แบบคุณศุภจีทำได้ และได้ผลที่ดีแบบสุดยอดต่อประเทศชาติ แต่ยุคก่อนๆได้แต่เอาเงินภาษีไปละลายทิ้งแบบรัฐบาลยุคผ่านๆมาหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน มันไร้ประโยชน์และไร้ค่าครับท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าล่ะครับ ไคลแม็กซ์ที่หนึ่งสื่อยักษ์อเมริกาเบรกทรัมป์จนหัวทิ่ม และเมื่อไทยเริ่มยืนได้ด้วยขาของตัวเอง สื่อยักษ์ใหญ่ในอเมริกาก็อย่างเช่นบลูมเบิร์กและบทวิเคราะห์ความมั่นคง ถึงกับต้องออกบทความเตือนสติโดนัลด์ทรัมป์ว่าอย่ากร่างกับไทย ถ้าบีบไทยมากเกินไป ไทยจะหันไปซบจีน และนั่นคือหายนะของสหรัฐ และทำไมเขาถึงกลัวล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าคุณศุภจีทำให้เห็นแล้วว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่อเมริกา ไทยคืออู่ข้าวอู่น้ำ ถ้าสหรัฐเรื่องมากเราก็แค่เอาของไปขายให้ที่อื่น และทรัมป์ที่เคยคิดว่าขี่คอไทยได้ง่ายๆ ถึงกับเดินเกมพลาด เพราะเจอของจริงเข้าให้ครับ ไคลแม็กซ์ที่สอง ขีดเส้นใต้เลยนะครับ อนุทินตัดสายอันวา ลั่นวาจารบให้พินาศ ในขณะที่เศรษฐกิจกำลังไปได้สวย ด้านความมั่นคงก็เดือดไม่แพ้กันครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ที่คนไทยจะต้องรู้ เมื่อนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมาประกาศก้องว่าประเทศไทยได้กลับเข้าสู่เรดาร์ของโลกแล้ว นั่นก็หมายความว่าเราไม่ใช่ประเทศเล็กๆ ที่ใครจะมองข้ามหรือข่มขู่ได้อีกต่อไปครับ ซึ่งเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อมีรายงานเชิงลึก ระบุว่านายอันวาอิบราฮิม ซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ได้พยายามต่อสายตรงถึงคุณอนุทิน เพื่อเคลียร์ใจเรื่องปัญหาชายแดนและการประท้วงในไทย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณอนุทินเลือกที่จะไม่คุยและตัดบททันทีครับ ไม่ต้องมาคุยแล้ว ถ้ายังล้ำเส้นกันแบบนี้ เราไม่ยอมเสียอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ต่อให้ต้องรบกันจนพินาศไปข้างหนึ่ง เราก็ยอม นี่คือท่าทีที่แข็งกร้าวที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว คุณอนุทินได้ส่งสัญญาณไปถึงประเทศที่สาม ซึ่งก็รู้กันดีนะครับว่าถึงใครที่มันคอยหนุนหลังกัมพูชาหรือพยายามแทรกแซงไทย ว่าอย่ามาข่มขู่ ไทยรู้ทันหมดแล้วว่าใครเป็นใคร และการที่ผู้นำเพื่อนบ้านพยายามจะโทรมากล่อม ก็แสดงให้เห็นว่าเขากำลังกลัวท่าทีที่เอาจริงของไทยครับ ผนึกกำลังประชาชนเมื่อสถานทูตสั่นสะเทือน ซึ่งท่าทีที่แข็งกร้าวของรัฐบาล มันก็ไปสอดรับกับพลังของประชาชนที่หน้าสถานทูตมาเลเซียและสหรัฐ กลุ่มรวมพลังปกป้องอธิปไตย หรือคอปทและกองทัพธรรมที่ออกมาขับไล่การแทรกแซง และไม่ได้สู้ตามลำพังอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้รัฐบาลและประชาชนใจตรงกันครับ ซึ่งนั่นก็คือไล่อันวาให้เลิกทำตัวเป็นคนกลางที่จอมปลอม ไล่สหรัฐให้หยุดแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย และกดดันกัมพูชาเรื่องทุ่นระเบิดและการรุกล้ำดินแดนครับ นี่คือภาพที่หาดูยากที่รัฐบาลกล้าชน และประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กหนุนหลังครับ ตาสว่างได้หรือยัง เลือกตั้งครั้งหน้าเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของชาติ ซึ่งสถานการณ์ในวันนี้นะครับ มันฟ้องอย่างชัดเจนเลยทีเดียว ว่ารัฐบาลในอดีตเกรงใจเพื่อนบ้าน กลัวฝรั่ง ยอมเสียเปรียบเพราะผลประโยชน์ทับซ้อน ซึ่งมายุครัฐบาลนี้ก็คือทีมคุณอนุทินคุณศุภจี เศรษฐกิจวิ่งหาเงินทั่วโลก ความมั่นคงก็กล้าชนแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน แบบยอมหักไม่ยอมงอ ซึ่งเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น รัฐบาลชุดนี้ได้สร้างผลงานที่จับต้องได้มากกว่ารัฐบาลที่อยู่มาเป็นปีๆ คุณศุภจีหาเงินเข้าคลัง คุณอนุทินรักษาบ้านเมือง ไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงๆสักทีนะครับ นี่คือส่วนผสมที่ลงตัวที่ทำให้คนไทยกลับมายืดอกได้อีกครั้งครับ และในการเลือกตั้งครั้งต่อไป อย่าให้ใครมาหลอกด้วยวาทกรรมที่สวยหรู แต่จงดูที่การกระทำ ถ้าคุณอยากจะได้ผู้นำที่เวลาต่างชาติเข้ามาข่มขู่และวางหูใส่แบบคุณอนุทิน ถ้าคุณอยากได้รัฐมนตรีที่ไม่อยู่ติดโต๊ะ แต่บินไปหาเงินให้คุณแบบคุณศุภจี ซึ่งคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าใครคือของจริง ประเทศไทยจะต้องไปต่อในแบบผู้ชนะ ไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไปครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ใจดี อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ช่อง Lao Hai Fang เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปได้ ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิก หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ คิว อาร์ Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ